ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆท่านนะครับอาจจะเคยได้รับชมสารคดีของต่างประเทศนะครับที่จะมีการอธิบายถึงตัวจับอุณหภูมินะครับของงูนะครับที่เรียกว่า pit organ คือถ้าเกิดว่าใครดูผ่านๆเนี่ยอาจจะเกิดความเข้าใจผิดครับคิดว่างูทุกชนิดนะครับงูทุกตัวเนี่ยจะมี pit organ ก็คือจับความร้อนได้หมดนะครับเช่นบางคนก็บอกงูเห่ามีงูจงอางมีความจริงไม่ใช่ครับ pit organ นะครับก็จะมีอยู่ในแค่งูบางกลุ่มครับเช่น กลุ่มงูเหลือมงูหลามนะครับ กลุ่มงูไวเปอร์นะครับเช่นงูเขียวหางไหม้งูกะปะเป็นต้นนะครับซึ่ง pit organ นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการออกหาเหยื่อนะครับของงูพวกนี้นะครับคืองูที่กล่าวมาเนี่ยมักจะเป็นงูที่ออกหากินในเวลากลางคืนครับ ซึ่งหมายความว่าในช่วงคืนนะครับอุณหภูมินะครับจะไม่ได้ร้อนเท่าไหร่นะครับแต่อุณหภูมิภายในตัวสัตว์จะคงที่ครับทำให้มันรู้ตำแหน่งนะครับว่ามันจะโจมตีเหยื่อที่ตรงไหนนะครับตรงนี้นะครับเราจะลองมาทำการทดลองดูกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรานำผ้าปิดตางูนะครับแล้วก็เอาผ้าร้อนๆเนี่ยครับลองแหย่มันดูเนี่ยมันจะสามารถรับรู้ได้ไหมนะครับคือตรงนี้นะครับเราก็รับฟังข้อมูลวิชาการมาด้วยกันนะครับยังไม่รู้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยในการโจมตีเนี่ยมันมีเพียงไรนะครับถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยผมคิดว่าเรามาทดลองไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
จับงูนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เราต้องดูหัวมันก่อนนะครับ การจับงูเราอย่าประมาทนะครับ นี่
ได้ไหมนี่ได้ไหม
ได้อันนั้นนะ
ปิดลูกตาไหม
ปิดแล้วปิดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวตัดออกหน่อยก่อน วางเสียวเขี้ยว มีดโอ้โหคมจัด เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยได้เนาะ
อืม
อ่ะปิดลูกตาไว้ก่อนชั่วคราวเดี๋ยวเขาแกะออกนะ ที่เราแปะอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วงูเนี่ยกระพริบตาไม่ได้นะครับ คือธรรมชาติได้สร้างเปลือกหุ้มตามันอะแข็งแรงมากรู้ป่ะ
อืมอืมอืม
ซึ่งเราปิดชั่วคราวเงี้ยเดี๋ยวเราก็แกะออกซึ่งไม่เป็นอันตรายหรอกครับแป๊บเดียวครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บเดียว เนี่ยคุณเห็นไหมครับที่เป็นหลุมๆตรงบริเวณปากนะครับประมาณ10หลุม เนี่ยตรงนี้เขาเรียก pit organ
เออ
pit organ ที่รับความร้อนตรงเนี้ย
แล้วไม่แล้วมันมีไม่มีพิษเหรอพิษโอแกนอ่ะ
เขาเรียกเป็น pit organ รับความร้อนตรงเนี้ย
อ๋อ อืมอย่าไปใกล้มันดิ
อยู่แค่ข้างบนไม่ได้อยู่ข้างล่างนี่เนี่ย ประมาณ10หลุมเนี่ย
อืม
อ่ะโอเคน้ำคงเดือดแล้วแหละเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันเลยดีกว่าน้ำยังร้อนๆเลยนะครับ เทเข้าไปราดเข้าไปครับ เดี๋ยวทดลองดูก่อนนะว่ามันจะร้อนเกินไปไหม โอเคอุ่นๆนี่ไม่เป็นอันตรายครับอุ่นๆแค่อุ่นจับได้เลย โหรุนแรงอ่ะ
แค่มันมองไม่เห็นนะ
มันต้องอุ่นจริงๆเพราะน้ำที่เราต้มเนี่ยมันไม่อุ่นไม่พอร้อนไม่พอ
แต่มันจับอุณหภูมิได้เลย
พอ ใช่พอเข้าใกล้จริงๆปุ๊บเอาเลยเนี่ยกัดรุนแรงเลยเนี่ย
เอาที่อะไรดิ
เดี๋ยวลองดูจริงดูว่าน่าจะ โอ้โห
นี่แค่ตามองไม่เห็นนะ
จริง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 ตามองไม่เห็นแต่กัดแม่นด้วย กัดแม่นเลยชักถ้าไม่ทันเลย เดี๋ยวเรามาลองดูอีกทีนะครับว่ามันจะโจมตีได้แม่นไหม คุณดูนะครับ มันแลบลิ้นมานะครับ เพื่อจะสัมผัสกลิ่นว่ามีอะไรอยู่ใกล้มันนะครับ ดูนะครับผม ในเมื่อตามองไม่เห็นนะครับ มันจะใช้ลิ้นสัมผัสกลิ่นว่ามีอะไรอยู่ใกล้มัน แล้วก็ใช้ตัวจับความร้อนนะครับเพื่อจะค้นหาเป้าหมายนะครับ
และเราก็ได้เห็นกันพร้อมๆแล้วนะครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าผลการทดลองเนี่ยผมไม่ทราบนะครับว่าจะออกมาแบบไหนนะครับ แต่จากที่เราเห็นนะครับ แม้กระทั่งเราปิดตาเจ้างูเหลือมไปแล้วนะครับ ตามองไม่เห็น แต่สิ่งที่เขาทำนั่นคือการแลบลิ้นนะฮะ แลบลิ้นนะครับ การสัมผัสกลิ่นในอากาศนะครับ เพื่อสำรวจว่าบริเวณรอบๆตัวเขามีอะไรเข้ามา นอกจากนั้นนะครับ เซลล์รับความร้อนนะครับที่เรียกว่า pit organ ก็ทำงานครับเราจะเห็นพร้อมๆกันนะครับตอนที่พี่อีทเทน้ำอุ่นนะครับไปที่ผ้านะครับคือมันมีปฏิกิริยาที่บ่งบอกได้ว่าเขารู้นะครับว่ามีอะไรกำลังเคลื่อนไหวเข้าหาเขา ตรงนี้นะครับก็คือเป็นคุณสมบัติที่มหัศจรรย์มากๆของธรรมชาติครับ คือตรงนี้นะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง pit organ นะครับหรือว่าเซลล์รับความร้อนของงูนั่นเอง ผมคิดว่าคลิปในวันนี้นะครับคงจะได้ให้ความรู้กับคุณไม่มากก็น้อยนะครับก็หวังว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันแชร์นะฮะให้ความรู้เหล่านี้นะครับได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทย นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ